เบิดเลยตู่เบิดบ่สามก็มาบ่ได้
อัปเดตติดตามการย้ายกุฏินะครับ เมื่อกี้นี้เกิดเหตุการณ์กุฏิ ขาย้ายแล้วก็ลอกนะครับ ลอกเกิดการ เกิด คนดึงลอกทั้งสองฝ่ายมันดึงไม่พร้อมกันนะครับ ก็เลยกุฏิก็เลย เกิดเอียงนะครับ ก็อันตรายนะครับ อันตรายดี ที่ไม่เป็นอะไรนะครับ ก็ ขณะนี้ก็กำลังแก้ไขนะครับ เอาลอกมาเพิ่มนะครับ
ถึงอยู่ ฮะ ถึงอยู่บ่
ซึ่งขนาดย้ายก็ไม่ได้ใส่ลอก ทุกเสานะครับ ก็เลยเกิด
ก็ได้ปลดอยู่แล้ว
อันตรายนะครับ ตอนนี้ก็ช่างก็กำลังแก้ไข เพิ่มลอกนะครับ
โยเอารอดไปผู้ใด เออ เมื่อกี้ย่อเบิ่งมันสิวิตหรอวะ มันค่าน้อยเดียวก็ไปปลดยานตัวหามาได้น้อยเดียวกันไม่ค้ำขึ้นแต่ตอนเขาเจ้าไปมันก็วิทย์บ่ บ่แม่นยังว่าให้ปลดเลยแล้วย่อเบิ่งเอาไม้ค้ำเบิ่ง
อัน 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 อัน
บ่มีบ่ได้อัน รถดึงซอย รถจองซอย
นี่ตัวนี้ไว้คือ
ดึงรถซอยรถดึงซอย
ที่หันละหันละลงทับ มาได้เลยนี่ก็ลุกมาให้ดู
รถจองซอย
ขึ้นตัวนี้ไว้คือ
ดึงรถซอย
ที่หันละหันละลงทับ มาได้เลย
โจมาตั้งที่มันบ่ได้ไม้ มันบ่ได้จังก็มามือเลยเออมา
บันไดขึ้น จุดนก
ฮ้อนนี่บ่ น้ำน่ะ เออ บ่ฮ้อนอยู่น้ำฮ้อนเห็นไหม บ่แม่นน้ำอาบเลยนี่บ่ได้ยาก อาบน้ำฮ้อน
เฮาใจได้เฮา ผู้บ่เคยเฮ็ดงานเขาเจ้าเขาเจ้าปั๊บปั๊บเขาเจ้าฮู้จักดอกเนาะ เราก็เบิ่งเลย
สำหรับ ท่านที่เข้ามารับดูก็ฝากกดติดตามนะครับ กดติดตามกดกระดิ่ง คอมเมนต์ถามใต้คลิปได้นะครับ
ข้าหาเป้เนาะ
ขณะนี้กำลังย้ายกุฏินะครับ เป็นกุฏิถือว่าเก่าแก่
ข้าหาเป้ได้เดียวจะอยากไป
นะ เพราะว่าสร้างพศสองพันห้าร้อยสามสิบหกนะครับ ก็ถือว่าเก่าแก่พอสมควร
มันเสมอไป
ย้ายออกนะครับ
อืมเอายกขาบ่ให้มันเป้ก็ได้มันก็เดินมา
อ๋อหลังจากที่ย้ายออกแล้วก็จะมีการปรับปรุงนะครับ รื้อหลังคารื้อไม้บางตัวนะครับ นะ ปรับปรุงเพิ่มเติมใหม่ทำใหม่ครับ โมดิฟายใหม่ บูรณะกุฏิหลังนี้นะครับ หลังจากย้ายออกแล้วนะครับ เพราะว่าไม้พื้นและไม้ฝาก็ ของกุฏิก็ยังดี นะครับเราก็ต้องบูรณะใหม่ ตรงไหนที่มันไม่ดีก็รื้อนะครับ โดยเฉพาะหลังคา พวกป้านลมไม้อะไรข้างบน เป็นดอกหมดแล้วนะครับ ไม้มันดอกมันพังหมดแล้ว อายุยาวนาน ตามสภาพการนะครับ ก็ต้องบูรณะใหม่เปลี่ยนแปลง ก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับสำหรับท่านที่ เห็นคลิปวิดีโอนี้ก็ฝากกดติดตามกดกระดิ่ง คอมเมนต์ถามใต้คลิปได้นะครับ
เขาเข้ามา นี่นะ ไม่ได้มา
กำลังซี่โครงจะหยอกก่อน พอไปต้มเลยพอ
ตัวตัวมันเก่งติ้งอยู่พัดอยู่